ท่านผู้ชมครับ หากเราเนี่ยจะต้องเข้าไปช่วยเหลือเด็กทั้ง สี่ คนที่หลงเข้าไปในป่าลึก โดยที่ในป่าเนี่ยก็มีอสูรกายรอเราอยู่ จะเป็นยังไง และนี่ก็คือ ninety-nine Nights in the Forest เกมที่จะพาคุณเข้าไปช่วยเหลือเด็กทั้ง สี่ คนที่หลงเข้าไปในป่าลึก พร้อมกับเนื้อเรื่องที่สร้างมาจากเรื่องจริง โดยที่มีการรายงานข่าวว่าพบกวางยืนสองขาอยู่ในป่า ต่อมามีเด็ก สี่ คนหายตัวเข้าไปในป่า และเจ้าหน้าที่เข้าไปค้นหากลับไม่พบอะไรเลยทำให้สวนสาธารณะโดนปิดล็อก และคุณมีเวลา เก้าสิบเก้า วัน เพื่อจะค้นหาปริศนาที่ปิดซ่อนอยู่ และตามตัวเด็กๆให้เจอ ขอเชิญพบกับ ninety-nine Nights in the Forest วันที่หนึ่งหลังจากที่เราเข้ามาภายในป่านะครับ เราก็จะเริ่มจากการตัดไม้เพื่อทำเป็นฟืนก่อน รวมถึงการล่าสัตว์ต่างๆ ที่สำหรับใช้ในการปรุงอาหารนะครับ
นำเลยนะนำมัน
เต็มเต็ม กูกูเอาเวลสองเลยนะกูเอาเวลสองไปเลยปะกูเอาเวลสองเลยแล้วกัน
โนเวลอัพได้เลย เอาเลยเอาเลย
กลับมาแล้ว
ไอ้นั่นมาอย่างไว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 ้
ยังไงยังไงอีกสักหน่อยมันก็คงจะค่ำระวังนะ
ในค่ำคืนแรกยังไม่มีอะไรนะครับ เราเพียงแค่อัปเกรด crafting table เท่านั้นนะครับ แล้วก็ยังไม่มีอันตรายอะไรเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็สังเกตเห็นเจ้ากวางนะครับ มายืนดูเราจากไกลๆนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะ craft wooden shelf นะครับสำหรับการเก็บไม้เผื่อฝนตกนะครับ ไม้จะได้ไม่เปียก
ในวันที่สองนะครับเราก็จะหาเหล็กสิบอันมา Sigma boy Sigma boy
หลังจากเข้ามาสำรวจภายในเต็นท์ก็จะเห็นบันทึกการเดินทางของนักตั้งแคมป์นะครับ
กวางมูสยืนสองขานะครับ น่ากลัวสุดๆเลยนะครับ
โอเคสาวแล้วฮะสาวแล้วสาวแล้ว
อุ้ย bandage สามอัน bandage สามอันชิวชิวชิว bandage สามอัน
เริ่มต้นวันที่สองเราก็ได้เดินทางกลับไปที่เต็นท์และเอาเท้ากระต่ายไปแลกของนะครับ จากนั้นก็พร้อมเดินทางหาอุปกรณ์ต่างๆ พร้อมกับสำรวจแมปใหม่ๆ เหมือนวันนี้เราจะได้ล่าหมาป่ากลับไปด้วยนะครับ
จัดโฟลจัด เฮ้ยกระต่ายอยู่ไหนเอาอยู่
เฮ้ยกูเหลืองกูเหลือง
เฮ้ยได้กระสอบสิบห้าแล้วเย่
เฮ้ยไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้เลยอ่ะไอ้เหี้ย
จากนั้นเราก็กลับมาคราฟของกันนะครับ
เดียวครับ
ซึ่งเป็นของที่สำคัญมากๆนะครับก็คือนาฬิกานั่นเอ
เดี๋ยวนะเฮ้ยอีกอีกเหลือเดียวป่ะแหละ
อะไรไอ
ง
วิ่งไปหา
ซันไดออเลยเหรอ
เหล็กอะเหล็กอะ
เหล็กครบแล้วถ้าถ้าจะถ้าจะครับไอ
ไงอ่ะ
โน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 สิบแปดวิ
ไอเนี้ยได้ละสิบแปดวิสิบแปดวิสิบแปดวิ
อ่ะ
กลับมานะจ๊ะ ต้องค
คืนที่สองมันจะมีคัตซีนด้วยนะครับ สักแห่งในป่าลึก
เยี่ย
เงี้ยว
จากนั้นเราก็จะคราฟเตียง
มาเลยเลยกราบี ราหมวด
ไม่เหล็กจะเช้า
มีใครยังไม่ได้
ต่อมาเราก็เดินทางไปหาไฟฉายนะครับ
ไฟฉาย
ต่อมาเราก็มาเจอกระท่อมกลางป่านะครับ ซึ่งหากเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะพบกับโน้ตของนักล่านะครับที่อยู่ในป่า และเหมือนว่าค่ำคืนนี้นะครับจะมีสิ่งแปลกประหลาดลอยข้ามผ่านหัวของเราไป และเหมือนว่ายานของมันจะเกิดการเสียหายและร่วงหล่นลงพื้นนะครับ ในระหว่างที่ผมเดินตามอยู่นั้น
วันนี้ไม่เก็บเลยเหรอ
บางรอบอะที่มันได้บางรอบมันก็
แต่อย่างเดียวไง
ใส่ใส่ถุงได้นะมันใส่ถุงได้
อุ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยมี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 กวางมีกวางจริงมีกวางจริงมีกวางจริงกูกำลังกลับไป
Damn
ระหว่างที่ผมวิ่งกลับอยู่นั่นเองก็ได้เจอแท่นบูชา
เงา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 เจอเจอเอเลี่ยนแล้วเจอวิหารเอเจอไอที่บูชาที่มันเป็นแบบ
ไม่ฉันคนเดียวได้
หมาป่าเยอะ
โอเค
จากนั้นเช้านี้ก็ได้
พวกมึงก็
มันจะเล่น
ไปสำรวจยานอวกาศที่ตกลงมาเมื่อคืน
พวกมึงพวกมึงสองคนก็รอกัน โอ
แต่วันนี้มั้นเป็น
ยกูส่วนเป็นซาดเป็นปีเฮียเฮ้ยเงาเนี่ย
ในเซิร์
ยู เอฟ โอ Scrap เนี่ย
แต่เหมือนว่าจะมีคนสำรวจไปแล้วนะครับ แล้วก็จัดการพวกมันไปแล้ว นั่นก็คือคุณเงานั่นเองนะครับ ต่อมานะครับเราได้ไปสำรวจหอคอยนะครับ แล้วก็ได้พบกับของดีนะครับ นั่นก็คือขวานใหม่นั่นเอง พร้อมกับเจอบันทึกที่มีการบันทึกไว้ว่าเจอกวางนะครับ ต่อมามีการแจ้งเตือนว่าคืนนี้เราจะโดนโจมตีให้รีบกลับไปที่กล่องไฟ
เฮ้ยเงาคืนนี้เราโดนคืนนี้เราโดนโจมตี
โอ้ยฉันยังไม่มีอะไรเลยไม่ได้ไปสำรวจอะไรเลย
อืมแต่เขาไม่รู้
มาหรือยัง
พร้อมกับมีการบอกว่ามีกลุ่มปริศนากำลังมุ่งหน้ามาที่แคมป์ของเรา
มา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 แล้วมันมาแล้ว มาแล้วมาแล้วนี่ในหน้าเราหน้าเราหน้าเรา โปรเพเยอร์กูโปรเพเยอร์กูโปรเพเยอร์
โอ้ยมีกวาง
โปรเพเยอร์กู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 โปรเพเยอร์
ไม่ต้องสนใจกวางไม่ต้องสนใจกวางไม่ต้องสนใจกวาง
มันตายมันตายมันตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง ช่วยกูช่วยกูช่วยกูช่วยตายสองตายสองล่วงสอง
จากนั้นกลุ่มคนเหล่านี้ก็จะ drop อัญมณีให้เราไป
ไม่มีอ่ะ
craft ของต่อได้
นี่
เช้าวันต่อมาได้สำรวจ map และวันนี้ก็เป็นวันที่ฝนตกด้วยครับ
กี่โมง
หมดเหรอ มีแครอทอยู่ค่อยเอาแครอทมา
ห้าทุ่มสามสิบสี่
โห
ขอบใจ
หมูที่เราข้าวเธอ
ที่บอกกล่าว
และตกกลางคืนมาก็ตัดไม้เพื่อที่จะเอาไปอัพกองไฟเพื่อที่จะหาเด็กคนแรกให้เจอ
เงาเมื่อไหร่เรา เสียงใต้เว้ย
พอเช้าวันถัดมาก็มุ่งหน้าไปที่ทิศตามที่ลูกศรบอก
ไอเด็กคนแรกอะ
เพื่อมุ่งไปหาเด็กคนแรกเลยครับ
เมื่อกี้ช่วยเฮียแกดีนะ
อยู่กับกู
กูเจอเด็กคนที่สามเลยว่ะ
เอาไว้ ขึ้นติดตามมา
จากนั้นเราต้องเคลียร์ฝูงหมาป่าก่อน เพื่อให้ฝูงหมาป่าเนี่ย drop กุญแจ เพื่อที่จะเอาไปปลดล็อกกรงนี้และช่วยเด็กออกมา
ใช่
เออ
โอ้ยหมาปกติไม่ต้องมาแสลบหน้าได้ป่ะไอ้เหี้ย
ต้องบอกว่ากลืนเข้าไปได้ไหม
กูได้เด็กคนแรกแล้วยังกูได้เด็กคนแรกแล้วกูได้เด็กคนแรกแล้ว
วิชุดพระ
เฮ้ยมันหล่นลงมาอีกแล้วหมี
โอเคโอเค กูได้เด็กคนที่สองแล้วเหมือนกัน
ค่ะมัน
และคุณเยาของเราก็ได้โชว์อภินิหารในการไปหาเด็กคนที่สอง พร้อมกับเราที่หาเด็กคนแรกเจอพอดี ก็หมายความว่าตอนนี้เราเจอเด็กแล้วสองคน
เจอเหมือนแฮะ
ได้แล้วเด็กคนแรกมาแล้วทุกคน
ไม่อย่าลืมอย่าลืมไล่เปิดกล่องนะ
มาแล้วลูกจะชุดโกโกวาที่หนูอยากได้ โกโกวาที่หนูอยาก
ปืนอีกแล้ว
คืนนี้มันจะมา
ใส่
ต้องรีบชุบชีวิตเขาแล้ว
คนโลกจิตตามมา
จากนั้นเนี่ยผมก็กลับไปเอาซากหมีที่แท่นบูชา
กูค้าไปนี่ไว้นะสายล่อฟ้า
เงาในไม่ได้เก็บศพหมีอะไรเนี่ยมันโดนแทงเงื้องงักอยู่เนี่ย
แล้วเพื่อนก็ไม่เห็นของในของที่เราหยิบ
ใช่ใช่
กู
หรอก
เหมือนมันเอ้า
แทรกต่อไม่มีแล้ว
อาคาร
เอ้ากูไม่รู้ว่า
แต่เหมือนว่าเราจะใช้เวลานานมากเกินไปนะครับทำให้เรากลับแคมป์ไฟไม่ทันและต้องฝ่าความมืดไป
โกโกโก้ฉันมีไฟฉายไม่ต้องกลัวแต่นายก็มีนี่ใช่ไหม ไม่มีและที่ถืออยู่คืออะไร
เออ โอ้โหเลือดลดครึ่งหลอด
อุ้ยหลังเราหลังเรามันมาหลังเรา
อ้าว
<laughs>
อืออือ
อีกวิธีคือเรา craft อันเนี้ยเดี๋ยวกู
อือ อือ
craft compass เลยดีกว่า เรา full เรา full เงาเรา full เรา full แล้วเรา full แล้ว
ต่อมาเราก็ได้ไปบุกปราสาทร้างกันนะครับ
แล้วมันเข้าไงอ่ะ
นี่นี่
มาสิ
อ๋อ
เข้าไปมันจะมันจะเต็มเลยเงามันจะ spawn มาเต็มเลยหน้าเราอะ โอ้ยมันก็ พังซะหน่อย มาแล้ว let's go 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 let's go
ไม่ทำอยู่
ตายตาย ตายตาย
let's go let's go let's go มันมาจากข้างบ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 น
อ๋อต้องปีนขึ้นมาเหรอ
ใช่ เนี่ยเนี่ยมันมันจะมี anvil ให้เรา craft นี่นี่ anvil ได้แล้วเปิดกล่องก่อน
เอ้ย
นี่
ว้าวเฮ้ยเหลือเหลือเหลือด้านล่าง
เอ้าเหลือเอ้าเหลือเหลือด้านล่างมัน
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
อ๋อนี่ไง สวยเงาสวยเงาสวยเงา
อะไรอะ
ไอ้เหี้ยกู craft bandage ได้แล้ว นี่เงานี่นี่โต๊ะโต๊ะใช่ใช่ใช่
อ๋อนี่เหรอ ที่ครับ
หมดอ่ะ
เราเก็บ
อุ้ยอู้อู้พรบอดี้โหเสียน
วัน
ปลดล็อกที่ Craft Bandage
hammer แล้วแล้ว
hammer ไปทำอะไร
hammer ทำอะไร
หลังจากนี้ก็จะวนลูปอยู่แค่
เอ่อ
หาของเปิด
มันจะเยอะขึ้นเรื่อยๆแบบ
map หาของเปิด map แล้วก็ฆ่าโจรครับผม
กู
ผ่านไปแค่สอง
กูส้มกูส้ม
เฮ้ยเงาเงา
กูไปเข้าน้ำรอเลยกันหน่อย
เฮ้ยไมโครเวฟโอ้ย ปากที่อยาก
โอเคตัดไม้มาเพิ่มแล้วไม้จากรอบบ้านเราเนี่ยแหละ โอเคมันก็ดู
พลัง
เหมือนว่าคืนนี้เราจะโดนบุกอีกแล้ว
เชื้อเพลิงชีวภาพนะเอาสร้างไปแล้วอะ
ได้
กลัวตัวปืนอยู่เลยปืนทำ damage สุดละ
มาแล้วมาแล้วพี่จูนโอ้ย
จากนั้นผมกับโมนิ่งก็เดินออกมาหาของข้างนอก
เจอเงาเงาตรงนี้มียานแม่ตรงนี้มียานแม่ตรงนี้มียานแม่
พร้อมกับมาเปิดกล่อง ของห้องของเด็กคนที่สอง
ของเยอะมาก
ยังไม่ได้เปิดเลยปัตตภีตรงไหนอะ
เฮ้ยอ๋อ อ๋ออันนี้มึงมาแล้วนี่ว่ะ
ไป เจอ bandage
คูณแปดวัน
มึงมาแล้วนี่ว่ะมันเป็นถ้ำของเด็กคนที่สอง
โอ้ยเราหนึ่งร้อยห้าสิบห้าวันแล้ว เก่ง
ถ้าเป็นไอ้พวกเหล็กที่มันทำได้แค่เหล็กอันเดียวกูไม่เก็บนะ
อุ้ย
เฮ้ยปืนไรเฟิลเงากูได้ปืนไรเฟิลมานิ่งมานิ่งมันมา
คืนนี้มันจะมา
เออก็ได้แล้วก็ได้
นิ่งลงมา
ไปเลย
โอ้ bandage อีกแล้วสวยเลย ไม่ตายง่ายหรอก
ขอ ขอของดีๆได้ปะกล่อง med kit สวย
จากนั้นเนี่ยผมก็มาดูเบาะแสของเด็กคนที่
แนวผูก
เชียจัด
สาม
West North West North
ปืน
โอ้แสดงว่ามันต้องเปิด map อีกเว้ยเนาะไอเด็กคนที่สามอะ
เชี่ยแม่งน่าสั่นเลย
เอาหมีก่อนนะเอาหมีก่อนนะ เออมึงอย่าไปแลกกับหมีดิเงาเงา โอเคแก๊ส
ข้างห้องมึงเล่น เอ้ยมันจะอยู่ไหนไกล
โอเลเทอร์บอล
จากนั้นเรามาเปิดกองไฟเพิ่มเพื่อเปิดแมปเพื่อจะไปหาเด็กคนที่สาม
เยี่ยมเรียบร้อยเงาออกตามหาเลย
กล่องตรงเนี้ยมันเอายังไงเอาไม่ได้อะ
ไปดี
งั้น
อีค้าง
เฮ้ย
จากนั้นเหมือนจะเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับทำให้เกิด
พอดีเรามี
การตายระหว่างทาง
ได้ไหม
มอร์นิ่งวิ่งมอร์นิ่งวิ่งมอร์นิ่งวิ่ง อุ้ยไอ้เหี้ย
โอ๊ยอ้าว
ไปไหนชุบเลยไม่ได้หรอ โอเคสวยเยอะมากไอ้เหี้ยทำเหี้ยเนี่ย
จากนั้นเราก็เจอถ้ำของเด็กคนที่สามแล้วนะครับ
ไม่ไม่มันให้กูฆ่าแค่สองตัว
เป็นไปได้ไงวะ สวยเนาะเฮ้ย drop แล้ว drop แล้ว
นี่ไงกุญแจดอก
drop แล้ว drop
ไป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 
ไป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  sorry sorry เฮ้ยน้องหมึกจ๋าพี่มาเลยจ๋า
เชี่ยหนังหมีทำอะไรได้เอ่ย
โอ้ย
เดี๋ยวไป
มาแล้วน้องหมึก มึงเต็มไปเนี่ยทำไมมันตึงดึงตึงดึงบ่อยยังอะ
อะไรเนี่ย เออว่ะ มึงได้ยินเหรอ
เออ
ไม่ไม่ไม่ใช่ของกู
ของมอร์นิ่งปะ เฮ้ยเงา strong axe what the fuck เงา strong axe
เออมึงตัดต้นไม้ต้นใหญ่ได้เร็ว
แต่ว่าฉันมีศัตรูนะเออฉันจำมา
ตัดภาพมาวันที่เก้าสิบเจ็ดเราก็ได้เจอกับถ้ำของเด็กคนสุดท้าย
วิ่งตามทันไหม
ปกติฉันกินแต่เบอร์รี่ข้างทาง
เอาไม่ให้กินเลย
อ๋อนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
โอเคเงามันเป็นถ้ำหมี เยอะด้วยเยอะด้วย เฮ้ยสวยโอ้โห shotgun มึงอย่างแรงอะเงา
ไม่อะไรจริงเดี๋ยวกูยิงหัวมัน
เฮ้ยเงาเงาใกล้เกินใกล้เกินใกล้เกิน
เฮ้ยมันมันโดนฟ้าผ่าตายปะ
ใจ
ไม่ตายไม่ตาย สวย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 วันนี้เห็นพวกเนื้อไหมในในทุกคนเก็บไปนะทุกคนต้องเก็บนะทุกคนต้องเก็บ เงาเงามึงยิงให้กูนัดหนึ่งกูยิงอีกสองนัด เออสวยสวยสวย
เอ้ยมอร์นิ่งมอร์นิ่งอยู่อยู่เฉย
ไปทุกคนเด็กคนสุดท้ายแล้ว วู้ฮ
ไม่ใช่กลับูบ้าน
้ครับไป ไปกันไปทิศใต้ สุโคย แล้วทำไมเครื่องซักผ้ามันมาติดตรงนี้
และตอนนี้เราก็ได้เด็กทั้งสี่คนแล้วนะครับ พร้อมอยู่ถึง เก้าสิบเก้า วัน แต่เรายังเหลือภารกิจใหม่อีกสองภารกิจที่เรายังไม่ทำ นั่นก็คือพิชิตยานแม่ของเอเลี่ยน
นี่คืนเสร็จแล้วเหรอ
และปราบปรามพวกลัทธิประหลาดค้รับ
เย แล้วเราก็ต้องเหมือนเอาชีวิตรอดให้ได้อีก เก้าสิบเก้าวันปะ
สองวัน อีกสองวันเอง
ไปสองวันอย่างนี้ก็คือเช้าวันถัดไป
เฮ้ยเชี่ย ฮะ ฮะ
อะไร
ในนั้นเอง เจ้ากวางก็กำลังมองดูเราอยู่
มึงไปดูอะไร
เอ้ยนี่คืออะไรอ่ะ
และก็
กูวาร์ปกูกูใช้ teleport แล้วมันกวางมันมา
หนี หายไป
พูดจังวะ
อะไรอ่ะ
มันกินเราไม่ได้เว้ย
เดี๋ยวกูจะไปฆ่ามันไอ้กวางเวน
เฮ้ยวันที่ร้อยห้าแล้ว
เราตามไปฆ่ามันได้ไหมอ่ะ
นี่ กวางมัน กวางมันไปไหนอะ
มันหนีอ่ะ
หนี ไอ้นี่นี่เนี่ยนายนายเดิน
จากนั้นผมกับมอร์นิ่งก็ได้เดินหาของเพิ่มเพื่อนำไปสู้อีกนิดหน่อย
โอ้ย
ว่าที่หนูอยากได้เงากูได้ไอ้ลูกตุ้มที่มันใช้กันอ่ะ
มาเนี่ย
และนี่แหละครับคือป้ายแรกในการฆ่าล้างบางเอเลี่ยนของเรา
ที่ไหนเนี่ย
ลามูเข้ามาแล้วลามูเข้ามาแล้ว
นี่เห็นอันนี้ไหมแล้วนายก็กดเข้ามา มึงเปิดมันยัง
ใส่หัวทีเดียวตายใส่หัวทีเดียวตาย
มึงมาเปลืองกระสุนนี่ใช่ปเปลืองกระสุน เอานี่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  นายไปสแกนหน้าทำไม นายต้องใช้
<laughs> กูเพิ่งรู้ว่ามันสแกนหน้ามึงได้
มันเพิ่งเพิ่งรู้ว่าสแกนหน้าคนได้ด้วยเอาเฮ้ยแล้วมันทำไมสแกนหน้ากูวะไอ้เหี้ย
แต่มันสแกนหน้ามึงนั่นแหละ
โอ้โหมึงเห็นหัวเหม่งๆทำไมมึงไม่สแกนมึงมาสแกนหน้ากูทำไม
แยกผิดอ่ะ
อะไร อ๋อรูดโป่ง
I like it cut, G.
<laughs> เยอะเยอะหลังเยอะหลังเยอะหลังเยอะ
เดี๋ยวฉันเป็นคนล่อให้มา เดินล่อให้
กูใช้ bandage เลยได้ปะ
ใช้เลยใช้ไปเลยไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวมึงตายอีก
นี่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 มึงใช้บักโลเนี่ยไปสแกน
กูหัวนัดเดียวตายเลยบอสมันอะ ค่อนข้างดีเลย
โอ้
เว้ยแต่เป็นเดทแล้วกูไม่มีว่ะ
กูมี bandage นะเดี๋ยวเอาไปเลยมึงเอาไปเลยมึงเอาไปเลย ที่เหลือกูมี med kit ละกูแบบ เงาเงามึงไปยิงตัวข้างบนดีกว่าเงามึงมีปืนอ่ะ
ไม่กูช็อตกันไง
มึงยิงได้ยิงได้เหมือนเดิม
กูเลยไปยิงใกล้ๆ
โอ้ย
เฮ้ยมอร์นิ่ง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 
ติดโอ้ย
พวกนี้มัน stormtrooper
มีนั่นไหมมีข้าวไหมหิวข้าวอ่ะ เอาข้าวหน่อยดิ
มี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 อ่ะ
ขอหนึ่งขอหนึ่งอาริกาโต
นายระวังนะนายเหลืองแล้ว เปิดเลยก็ได้นายเอา
ไม่
นายเปิดดิฉันยิง
เปิดแล้วได้อะไร
ไอ้เหี้ยแล้วมันมัน spawn เร็วจังอะไอ้เหี้ยยังไม่ทันได้เปิดเลย เด็กอ้วน
เฮ้ยมอร์นิ่ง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 เดินมามอร์นิ่ง
เด็กอ้วนนายเปิดนายไม่สนอะไรเลยโอ้โหจะตายแล้วนะ bandage heal เลยมีให้ bandage ไหม มามามานี่มานี่ฮิว
โอ้ยหน้ามืดอ่ะ
เดี๋ยวบอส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 คุยไงคุยไง
หน้ามืดอ่ะ
ตอนนี้เห็นไหมกล่องฮิวเนี่ยเอาไปเก็บไปเลย
ไหนอะอยู่ไหนอ๋อเนี่ยเหรอ
นี่ไงตรงกลาง มึงได้อะไรวะ
เฮ้ยของเขียวๆโอ้เลยกัน
เงากูได้เร็วเลกันเงากูได้เลกันก็ใช้ได้นะ
หลังจากที่เราพิชิตยานแม่ของเอเลี่ยนแล้วเราก็ได้ปืนเลเซอร์หรือ railgun มา
มึงมาดิสัส
สถานีต่อไปของเรานั่นก็คือ
เอามึงไปไหนเอามึงไปไหนมึงไปเออกูบัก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 เตรียมกูบัก
ลัทธิประหลาดครับ
ไหน
เตรียมกูบักอยู่ด้านล่าง teleport อ่ะ
เอาปึกเงา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวกู warp teleport ไป
ขอกลับก่อนได้ปะ
เออโอ้โหโคตรดีคือของโคตรดีไอ้เอาไอ้เร็วกันเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้กูชิว กูยิงไอ้เหี้ยนี่ให้
ปุ๊บแม่งเนี่ย
หน้าหมีมาให้หน่อยดิ
คงมีอีกแน่
กูว่ามี มี มีแต่ปืนเลย
อุ้ยเชี่ยมันมีปืน
ทำอะไรอ่ะ
อุ้ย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 
มานี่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 
อย่าอย่าอย่าโดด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 
เดี๋ยวเดี๋ยวทุบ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 มันทุบมันคนละทีมมันก็ตายหา
กูจะเออเงาโครงการคนละนัดดีกว่าไอ้เหี้ย
เราสองคน ไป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 
เอ้า
อ้าว
หมดแล้วใช่ไหมอันนี้คือเราเหลือแบบหมดแล้วใช่ไหมภารกิจเราอะ
สภาพ สภาพโครงการคนละนัด
ไอ้เหี้ยโครงการคนละนัดไปกูกูเออเลย
เหลือหนึ่ง
เฮ้ยเอาดิดิ
โครงโครงการคนละนัดโครงการคนละนัดโครงการคนละนัดไอ้เหี้ยคนละนัดดิมึงคนละนัด ไม่ไม่ไม่โครงการคนละนัดโครงการคนละนัด
เฮ้ยไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว เฮ้ยไม่โดนวะไอ้เหี้ย
ไม่ปะเงาหลัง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 ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเหลี่ยมแล้วมั้ง ตาย อุ้ยไม่
For so fucking lot bro
ไม่ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย พอดีไอ้เหี้ย
มาดิเงาเงาคนละนัดคนละนัดไอ้เหี้ย
เอ้าวันนี้
หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
นี่นี่นี่
เงามันจะได้อัญมณีโอ้โหหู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 เดมอนอย่างเยอะครับพี่กน
โอ้ โหไอ้เหี้ยเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ วันนี้ได้ของดีมากวันนี้ได้เกาะอะเกาะที่ต้องใช้สีอันนี้มันไม่ใช่
เงาไอ้เหี้ยกูได้กูได้ strong flashlight พ่อมึงไอ้เหี้ย
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการผจญภัยใน ninety-nine Nights in the Forest ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆเลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยจะดีมากๆเลยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ